สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้ม รถหกล้อดัมซิ่งครับผม นะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะครับไม่ได้ทำคลิปนานเกียบจำซื้อช่องโยกองว่าได้พี่น้องเอ้ยนะครับ มานะครับก็วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาดูรถดัมนะครับให้สมกับชื่อช่องหน่อยนะครับ แมคโครสองตัวครับโกเวโก้ อ่าซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม รุ่นแปดนะครับหนึ่งคัน แล้วแล้วก็ อ่า อย่างก่อนเนี่ยโคมาสุหนึ่งร้อยสามสิบ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบรุ่นเจ็ดนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ รถดำมีทั้งหมดอ่าประมาณ โอ้นับ นับลืมนับนะครับสอง แล้วก็สี่หก หกแล้วเจ็ด แปด แปดเก้า เดี๋ยวมีอีกไหมสิบรถดำสิบคันนะครับ อ่าสิบเอ็ดสิบสองยังไม่มานะครับ ก็ วิ่งทอยครับวิ่งงานทอยปากบ่อนะครับช่วง หน้าฝนครับผมท่านผู้ชม เที่ยวละห้าสิบบาทนะครับ ก็ มีงานทำก็ดีแล้วครับ ปกติหน้าฝนนี่พวกผมจะได้จอดกันแล้วนะ อ่า โอ้สิบเอ็ดคันครับบุญลืมนับอีกคันหนึ่งผมกำลังยกดำอยู่บุญ นี่ครับ ก็มาถึงที่ทีแล้วนะครับ สุดถนนใหญ่เลยนะครับ เที่ยวละห้าสิบบาทเมื่อวานก็ได้ไปทั้งหมด ของผมก็ อ่าห้าสิบเที่ยวนะครับ เมื่อวานนี้น่าจะ ในราวๆแมคโครสองคัน นะครับน่าจะได้อยู่ประมาณ โอ้ยผมก็ไม่ได้ถามเขาดิ ตีเอาคันละห้าสิบเที่ยวเนาะท่านผู้ชมรถสิบคันเนาะ เป็นยักเท่าใด ห้าร้อยบ่ ห้าร้อยเที่ยวครับท่านผู้ชม งานก็ ไปเรื่อยๆครับ ดีที่ว่าเท่าแก่ หางานเก่งครับไม่งั้นก็ได้จอดกันแล้วนะครับปกติผมก็ ไอ้พูดละเลาะ รอน้ำนะอยู่พูดละเลาะเขาลกหญ้าเขาอยู่พูดละท่านผู้ชมรถไถก็ อ่า ปกติสามคันนะครับ ปกติสามคัน แต่อีกคันหนึ่งน่าจะไปยกมันนะครับยังไม่มา น่าจะไม่มาเมื่อวานก็ไม่มานะครับ กับรถดั้มน่าจะไปขุดมัน นะครับ ไอ้กับป๋าของเราครับ ป๋าผมเองครับเนี่ยแดงๆอ่ะสีก็คือมู <laughs> นี่ครับบ่อก็อยู่ตรงนี้ครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองครับ วิ่งกัน วิ่งกันมันเลยครับนี่คนแจกตั๋วครับสวยๆ <laughs> บ่สวยว่าได้เด้ว่าได้ตั๋วได้เจ้าอ่าต้องงาม นี่ครับ คันไหนว่างคือเข้าได้เลยนะครับของผมไปเกียร์สามแล้วครับ สับสามไปแล้วเฮ้ยยศ ยศพ่อยศบ่อยู่อ่ะ ที่ไฟใส่อ่ะ โอ้ย นี่ก็เป็น อ่า ตาไทยของเรา
บอกแล้วครับนั่นมันเป็นตาญาติขับรถนะ
ไอ้ นั่นเตี่ยเอภูเขาท้องเตี่ย ไปดูในกลุ่มนะ <laughs> เอครับ ก็ ใส่ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ตามราคาแหละพี่น้อง นะครับแต่ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ งานน่าจะอยู่ประมาณในราวๆสามสี่พันเที่ยวได้ นะครับแต่ว่า ตอนนี้เข้าไปแล้วสองพันเที่ยวนะครับ สองพันเที่ยวคือ อันนี้ก็จะเป็น เจ โอ เจ็ด ซี นะครับ เทอร์โบเขามันเร็ว นะครับ ดูครับมาแล้ว เอเอภูเขาทอง จัดไปเอภูเขาทองครับดู นี่แหละครับดินก็จะอยู่ประมาณนี้ <laughs> เอายกยกยก ยกเลยยกเลย <laughs> โอ้คันนี้โหดจริงครับดูครับไปแล้ว <laughs> โอ้ วุ่นวายขนาดเลยท่านผู้ชม ในกลุ่มทีมใส่แม่โค้ข่อยอยู่ไหน <laughs> ดูครับเขาจะไปแซงกันจ้อๆแข่งกันด้วยนะครับนั่น โอ้ยไปแล้วไปแล้วครับเอเอภูเขาทองครับ กับไงไทย <laughs> นี่ก็จะเป็นตะเวทครับผมร้อยยี่สิบ เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบนะครับ แต่ก่อนแกก็เป็น รถแกงว่าแกควายครับ ล่องล่องว่าล่องควาย กะ เฒ่าแล้วหูตาพอดีครับเฒ่าอ่ะ เลยเสียดายรถก็เลยมาอยู่บ้าน ก็เลยเปลี่ยน เป็นดัมนะครับนี่เพิ่งจะต่อดัม อ่าไล่ๆกันกับคันแดงของผม นี่ก็จะเป็น รถเท่าแก่นะครับ เค โอ แปด ซี นะครับ ได้ราคากับขายมาท่าน อันนี้ก็จะเป็นรถ พี่เลียง นะครับ ร้อยสิบห้านะครับนี่ แค่นี้ก็ค่าเที่ยวเท่ากันครับส่วนของผมก็ร้อยเจ็ดห้าเนาะ ควันขาวครับ <laughs> กินน้ำมันเครื่องมาครับ ดูครับมาแล้วเขามากันแล้วใครจะออกหน้าใครจะออกหลังดูดูเอภูเขาทองเอภูเขาทองออกหน้าครับ เฮ้ยอย่าหยอกกันเนอะมันดีเครียดอะไรกันนะ แลนไพแลนมันนะ รถไถสองคันครับระดับก็เอ่อ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับเส้น อ่าบรบือสารคามนะครับก็ถมอยู่บ้านนี่แหละ เส้นบรบือสารคามครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าซีนะครับยังเหลือเจ้านัดยังไม่มานะครับ อ่า อิวซูล็อกกี้ นะครับอู่สงวนศักดิ์ครับผม เกาะโบ อันนี้ก็จะคันนี้ออกมาพร้อมกันกับของผม เนี่ย อีซูล็อกกี้ร้อยเก้าห้า นะครับรถอยู่บ้านนะครับผม ก็เอามาวิ่งด้วยกันครับ พอได้มีงานนะครับ พอเท่าครับอ่านี้แท็กเตอร์ของเราก็คันนี้มาจากร้อยเอ็ดนะครับ เอามา บ่มีงานมาท่าน ให้ไปเรียนน้ำเนี่ย กะบ่เป็นหยังครับกับบ่ได้ใจได้ไม่ละกรรม นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าใจ นะครับเพราะว่า แต่ละคันคือ เอารถละรถแต่ละคันก็ หน้าฝนเนาะท่านผู้ชมหน้าฝนก็ จะไม่ค่อยมีงานนะครับรถไถก็จะหมดฤดูกาลแล้วส่วนมากก็จะเป็นการจอดซะมากกว่า นี่ครับ ใส่ถังได้ไหมเอ้ยใส่ถังมันมัน นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ ดูดูแล้วผมว่าโกเบโก้น่าจะเก่งกว่านะหรือว่าเป็นเพราะคนขับก็ไม่รู้ดิ รู้สึกว่าโกเบโก้จะเร็วกว่านะครับ เมื่อวานนี้ตักคันเดียวเอาอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ อ้อมไปด้านหลัง นี่ครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งบ่อนะครับนู่นอยู่ไกลๆเลย คือเขาขุดเอาบ่อดินตัวเอง อ่าไปถมที่ตัวเองนะครับ น่าจะเป็น เลี้ยงกุ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเห็นเฮียแกบอกว่าน่าจะเลี้ยงกุ้ง นะครับ แล้วก็จะทำเป็น ธนาคารน้ำอะไรนี่แหละของแกสักอย่างนะครับนี่ ก็เดี๋ยวปูผ้ายางครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับก็จะเดี๋ยว ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเหลือเก็บ ให้อีก นี่ครับเจ้าเจ้าเจ้าท่านผู้ชมเจ้า นำเขาไว้ ไงง่องละเฮาเนี่ย มีงานก็ทำไปครับ เดี๋ยวละห้าสิบบาท พอได้ค่างวดครับพี่น้อง พอได้ค่างวดจริงๆนะครับท่านผู้ชมคือ ค่างวดมันก็ของผมมันหมื่นห้าเนาะผมก็ไม่ตีเอาเยอะหรอก ผมก็ตีเอาวันละ ห้าร้อยบาทนะครับหักค่าน้ำมันแล้วเอาเฉพาะค่าแรง นะครับวิ่งได้เท่าไหร่ก็ ถ้าได้เยอะกว่านั้นก็ดีไป นะครับ คันนี้เพิ่งเอามาใหม่ครับเพิ่งจะได้ ทอดสองเดือนไปวะคันนี้มา แมคโครก็มีบริการให้เช่านะครับนี่ ติดต่อมาทางช่องได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรอยู่หน้าไอ้กระจกรถ ติดต่อเฟซผมมาก็ได้นะครับหรือทางช่องเลยคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะ ไอ เข้าไปให้รายละเอียดให้เบอร์โทรเบอร์ยังเขานะครับพอเบอร์โทรผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวขอเบอร์โทรให้นะครับ แมคโครก็รับงานนะครับอ่าขุดสระลอกนา นะครับ โคกหนองนา แล้วก็อีกอย่างเอียเคลียร์ลิง หน้างานเคลียร์ลิงป่าตีป่าอะไรก็ สำหรับงานแมคโครนะครับก็ได้หมดนะครับราคาก็ คุยกันได้ครับ เฮ็ดตามราคาเงินแหละพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็แล้วคือเก่าเออ แม่นเพิ่นสิว่าเฮาเฮ็ด ไปตัดราคาเตี่ยมันก็ มันมันไม่ใช่ตัดราคานะแบบสิวางเนี่ย รู้อยู่ว่า พวกผมมือใหม่ครับพวกผมมือใหม่เอาตรงเลย มือใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นงานแมคโครหามาก็แมคโครตัก เจ็ดสิบบาท นะครับปกติแล้วเขาตักแปดสิบนะครับ แล้วก็ให้รถดำเที่ยวละห้าสิบบาทนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ห้าสิบเที่ยวก็ได้อยู่นะครับพันพันอยู่หนึ่งพันบาทนะครับน้ำมันก็วันละ เจ็ดแปดร้อยนะครับ ถ้าได้สามสิบเที่ยวก็ แต่มันมันได้อยู่แล้วนะครับวันละสามสิบเที่ยว คือ ไม่ให้มาก ไม่ให้น้อยนะครับคือโดยเฉลี่ยก็ กำลีกำไรกะ มือละเจ็ดแปดร้อยเอาท่านผู้ชม แต่ผมไม่เอาเยอะขนาดนั้น ผมเอาวันละห้าร้อยบาทพอ นะครับ ขอแค่รถเราไม่พังไม่เพ นะครับ พากันนอนนี่แหละท่านผู้ชมเว้ย ฮ้อนกับฮ้อน นะครับก็เดี๋ยว อ่า มีช็อตเด็ดอะไรมันๆเดี๋ยวเราไปชมกันอ่า ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็จะพยายามทำคลิปอ่า ให้ท่านผู้ชมที่ติดตาม อยู่นะครับให้ให้ให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าที่ห่างหายกันไปมันไม่ใช่อะไรนะครับ คือหนึ่งนะครับโทรศัพท์มันก็ไม่เอื้ออำนวย เออมัน เอาง่ายๆอ่ะบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ไหมอ่ะพี่น้องมันเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะมันเด ถ่ายไปนิดๆหน่อยๆก็จะขึ้นคลิปสองก็ความจำเต็มละ ทำอะไรไม่ได้ อืม ไปลบยังไงอ่ะมันอยู่ใน memory ไอ ในช่องแล้วอ่ะ ตายแต่ผมอ่ะ มีทางเดียวก็คือต้อง ซื้อเครื่องใหม่ ซื้อเครื่องใหม่มันก็ รายได้จาก YouTube มันก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นพอที่จะผมไม่ได้ พอที่จะให้ผมไปซื้อเครื่องใหม่เนาะ มันไม่ได้เยอะนะครับ เดือนหนึ่งไม่ถึงพันเลยของผมอ่ะ เออ กว่าจะได้เงินพันหนึ่งนี่ก็ โอ้หลายเดือนอยู่นะครับ อย่างปีนี้ยังไม่ได้จักบาทเลย <laughs> ไม่ได้ดื้อเจ้าพอเหยียดขีบลงไปดิ เสาะแล้วครับ อยากทำอยู่ครับแต่มันไม่นี่ memory มันเต็ม นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับกับตาไทยซอดำนะครับเพราะว่ามันมันติดติดฟ้าไทยนะครับดินสา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ